ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อัจฉริยะแฉอีก แม่ไม่มีเลขบัตรประชาชน เตรียมพิสูจน์ความเป็นแม่แตงโม อัจฉริยะแฉอีก แม่ไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน เตรียมพิสูจน์ความเป็นแม่แตงโม เผย วันที่ 26 มิถุนายนนี้ จะเดินทางแจ้งความหมิ่นประมาทด้วย วันที่ 21 มิถุนายน 2565 ที่สน.พหลโยธิน นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมกล่าวว่า วันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน 65 เวลา 10 นาฬิกาที่สภ.พระประแดง จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณแม่ของแตงโม ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา คนแก่แบบนี้เดินขึ้นโรงพัก 10 คดีก็ขี้แตกแล้ว จนกว่าจะไปถึงศาล นายอัจฉริยะกล่าวต่อว่า นายสั่งมาว่าอย่าให้ราคาคุณแม่จะลุยฟ้องอย่างเดียว ส่วนที่คุณแม่จะฟ้องกลับ ตนอยากให้คุณแม่โทรมาหาปอบ่อยๆ ช่วยบอกว่า ปอแม่แย่แล้ว ตนมั่นใจว่าฟ้องกลับไม่ได้ เพราะสิ่งที่เขาพูดทำให้ตนเสียหายมาก ตอนนี้กำลังพิสูจน์ความเป็นแม่ลูกกับแตงโมว่าเป็นแม่แตงโมจริงหรือไม่ สิ่งที่ทำให้สงสัยเพราะแม่ไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ในการแจ้งความเป็นแม่ลูก นี่คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์ ถ้าพิสูจน์ว่าไม่เป็นเรื่องจริง ทุกอย่างจะโมฆะทั้งหมด อัจฉริยะกล่าว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ